กุ้งเดี๋ยวจะได้กลับไปทำแล้วเนี่ย
เร็วมากเลยแป๊บ
ต้มยำกุ้ง
ตอนนี้เราก็จะได้น้ำต้มกระดูกกุ้งแล้วเนาะ
เดียวอะ
น้ำต้มกระดูก
เมนูวันนี้ไม่ค่อย
เราก็จะ
กุ้ง
ซับซ้อนมาก
กรอง
เร็วไม่เหมือนเราเร็วกันขึ้นนะเนาะ
น้ำ
ต้มยำกุ้ง
แบบว่าปุ๊บปุ๊บ
กุ้ง
สี่ครับ
ปุ๊บอะเนาะเราเริ่มแบบ
ใช้หมด เราจะได้ไม่เหนื่อยไง
ใช้
โหข้าวมันไก่เนี่ยสุดยอดแล้ว
ต้มกระดูกกุ้งใช้เท่าไหร่
ห้าร้อยกรัมครับ
อ่ะ
เรียนวันวันอะไรยากๆเรียนวันสุดท้ายนะ
ช่วยอ่านเลย อ่าเราใช้ถ้วยตวงมันไม่ได้ชั่งอ่าสงสัยไหมห้าร้อยกรัมก็คือห้าร้อยซีซีอ่าดูซิถ้วยนี้มันกี่ซีซี
ครึ่งลิตร
ห้าร้อยโอเค
ฮะ
โอเคครับโอเคครับ
ถามอาจารย์
ว่า
ดูตรงนี้
ถามอีก
น้ำใสสี
อ่ะอาจารย์คะขอนอกรอบอีกไอ้น้ำต้มกุ้งเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันใช้สูตรเดียวกับที่ทำก๋วยเตี๋ยวผัดน้ำกุ้งไหมคะ
อ่ะแล้วแล้วคุณจะรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวผัดน้ำกุ้งเป็นไง
และอันนั้นมันน้ำกุ้งรวน อันนั้นมันน้ำกุ้งรวน
เรายังไม่ได้เรียนอ่ะเนาะ
ที่วางกระจะเขาขายกัน
เอาแล้วคุณจะไปรู้ไหมเนี่ยว่าเขายังไงแล้วคุณจะตอบถูกไหมเนี่ยว่า
อันนั้นรอผัดไทยก่อนนะ
ว่ามันอันเดียวกันป่ะ
อ๋อเหรออ่า
เอาเอาหม้อลง
ไม่ไม่ไม่ครับคนละอย่างครับน้ำกุ้งรวนเอากุ้งมาสับแล้วทำทำน้ำแต่นี่เอาเปลือกกุ้งมาหัวกุ้งมาต้มอ่า
อ๋อ
อันนั้นมันเป็นไอ้นี่มันกุ้ง
ทำเป็นอะ บางกระจ๋านะ
มันกุ้งอย่างเดียว
มันกับเนื้อ
ครับ
อันนี้ห้าร้อยก็เหมือน
ใช่ อันนี้มันเอาหัว
ครึ่งลิตรใช่ไหม
ไม่ใส่
ลงหมดเลย
อ่า
เขาไม่ใส่ใบมะกรูด
นั่นผัดไทยใช่ไหม
ถ้าเอาเนื้อกุ้งสับแล้วไปต้มกับน้ำใส่น้ำปลาแค่นั้นเองครับ
ผัดไทยผัดไทยน้ำมันกุ้ง
ไม่
เออ
ไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ลังอ่ะบางกระจ๋าน่ะเขาเอากุ้งสับๆนะเอากุ้งตัวเล็กๆเอาก็ไปคนให้มันสุก
เออ เออกุ้งเล็กมาสับอืม
แค่
เฉย
เติมน้ำเติม
รวน
ๆเอาเขาไม่มีนี่เลยนี่มันมีเครื่องต้มยำ
น้ำปลา
อ่า
อ๋อ
เอาไอ้นี่ไปผัดก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ผัดก๋วยเตี๋ยวกินมะกรูด
ใช่ ก็คือไม่มีพวกเครื่องต้มยำใช่ก็เออใช่ได้ก็น้ำกุ้งมาแหละ
อร่อยตรงนี้แหละ ใช่อ่ะไอไอก๋วยเตี๋ยวน้ำกุ้งอ่ะมันไม่ใช่เครื่อง
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำเลยนะอ่ะต้มยำกุ้งน้ำใสต้มยำกุ้งน้ำใส
ดัดแปลงเอาเราเรียนอะเดี๋ยวเรารู้เยอะนะ
อ่า
นะ อ่าอ่าเราชิมดู
อันนี้ก็แต่
น้ำ
เห็ดฟางสวยงามอ่ะ
คล้าย
โอ้ย
เหมือนเห็ดฟาง
คล้ายมีความใกล้เคียงแต่ไอ้แต่
ปลา
อ่าวันนี้สวยงามนะเนี่ย
เป็นกะเพรา
อ่าซื้อเห็ดฟางต้องอย่างนี้นะคะ
เงินเดือนเท่าไหร่สามสิบสามสิบได้
ถ้าเป็นช้ำๆอมน้ำนั่นเอาทิ้งเลยนะ
ก็แก่แล้ว มีไม่มีเลย
อ่ากุ้งในสูตรเขาใช้กุ้งแม่น้ำแต่ว่ากุ้งแม่น้ำนี่น้ำจืดเนาะ
เลี้ยงยากเลย
นี้แหละ
เออบ้านเรา
รอดแล้ว
มีกุ้งทะเลเยอะเราใช้กุ้งทะเลก็ได้ แต่เราก็ใช้ตัวใหญ่เหมือนกัน อ่าข่าอ่อนหั่นเป็นแว่นบางนะตะไคร้ซอยเฉียงบาง ซอยเฉียงแล้วก็บางหมายความว่าเขาให้เคี้ยวกินได้อะนะบางคนก็ชอบกินนะอ่าใบมะกรูดฉีก
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายผิดเอ๊ะเดี๋ยวซอย
โอ้ยังใส่อี
ราก
ผิด
กรอบนึงเหรอเนี่ยเหรอ
ผักชีหอมแดง
แต่มันไม่
โอ้ใส่อีกรอบนึงโอ้
รากผักชีหอมแดงนะอ่าใบผักชีพริกขี้หนูสวน
อันนี้ทิ้ง
เราคน
น้ำปลามะนาวจบแล้วอ่าทีนี้ใส่น้ำต้มกุ้งลงในหม้อให้เดือด
กระดาษกลมไปหมดแล้ว
หลายขั้นตอนเลย
เราแป๊บหนึ่งใกล้เดือดแล้วนะอ่าใส่ให้เดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ไอ้หนูเอา
ในสูตรเขาบอกตะไคร้สองรอบอะค่ะ
เอาคือใส่ถ้วยเอามันได้สองที่เอาใส่เป็นถ้วยเอา
เมื่อกี้ตะไคร้ต้มน้ำกุ้งอะเนาะ
จ้ะ
อาจารย์รากผักชีต้องบุกไหมไม่ต้องใช่ไหมครับในเรื่องไม่ต้องบุกใช่ไหม
เนี่ย เนี่ยบุกไปแล้ว
ไม่ได้บอกจ้ะ
อ๋อบุกบุกบุก
อ้าวเหรอต้องใส่เอง
อันเนี้ยสูตรสูตรต้มหัวกุ้งเนี่ยเราได้
ต้องเอาน้ำ ยังเลย
เราได้สูตรมาใหม่
บุกได้ทุกอย่างเนี่ยบุกบุกไม่
อ่า
ไม่มีอยู่ในนี้
ยิ่งกินก็ออก นะ
ใช่เหรอไม่มี
อ่าใส่
เออไม่มี
เมื่อกี้ในบุกข่าตะไคร้รากผักชีหอมแดงต้อง
ใส่ปริมาณ
ไม่
มีอยู่หน้ายี่สิบสาม
กระเทียม ให้หอม
น้ำอะไร
ยี่สามใช่ไหม
หน้ายี่สิบสามอ๋อมีมีอ๋อ
แล้วก็ค่อยใส่
ที่ผัดไปอ่ะ
โอเค โอเค
จ้ะ
น้ำต้มนะพี่
น้ำต้มกระดูกกุ้ง
อ๋อโอเค โอเค
นี่ใจรักกันจริงนะเนี่ยฝนขนาดเนี้ยมากันแต่เช้า ใจไม่รักบางคนก็เออถลายเลยฝนตกไม่มาดีกว่า
อ่า ตกหลับต่อ
เมื่อเช้ากว่าออกมาช้านิดนึงออกมานะคะออกจากบ้านตั้งแต่เช้า
โอ้รถติดมากไปตกลูกเป็นเป็นสาว
จะรสติดสุดๆแบบยังไง
เป็นสาวโอ้โห
อ้อมกว่าจะมาได้
อ่าเดี๋ยวแล้วพอเดี๋ยวแล้วเราใส่เห็ดใส่เห็ด
ใส่เห็ดต้องต่อหนึ่งนาทีปรุงรส
ก็ปรุงรสเลย
แล้วก็จะใส่กุ้งตาม
แต่ก็ต้มยำเห็ดฟางอร่อยสุด
ปรุงรสด้วย น้ำปลา
ซื้อที่ซ้อนมาแล้วด้วยพี่อะที่ซ้อนฟองอะ
ตามด้วยมันกุ้ง
ที่ร้าน
อืม
DIY
คือคือ
อืม
ยาก
ไม่ละเอียดซ้อนเล็กบางๆ
อ๋อที่ซอสตัว เ
เออ
นี่มีนี่เปล่าอ่ะน้ำปลาพริกป่ะ
มาตักฟองออกของพวกแบบสต๊อกไก่อะไรเงี้ยเออ
มีน้ำปลาพริกป่ะ จานสอนทำป่ะ
อ่าไม่กันเทป
ไม่เหรอ
นี่ก็เชฟ
ไม่
มีใช่ไหม
บอกจานเพิ่มเลย
ไม่เพิ่มเมนูให้
เอาของเป็น
อ่
หน่อย
กุ้งไว้หมดเลย
า
อ่าใช่แล้วก็ใส่กุ้งต้นมันกุ้ง
น้ำปลาพริกกินกับข้าวผัดไง เอาเผื่อก็มีสูตรอร่อยนะแต่แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะ
เอ่อเวลาใส่มันกุ้งเนี่ยเขาใส่ว่าเอาน้ำร้อนไปคนก่อน หรือว่า
เราคนนี้แหละแล้วเราใส่เลยแต่ถ้าเป็นต่อของฝีมือแรงงานนะเขาให้เอานะไปผัดจนเป็นน้ำมัน
ใส่แล้วครับเพิ่งใส่เมื่อกี้เลย
แตะมันเอ่อ
ออกมาเลย แต่ของสูตรนี้ก็ไม่ได้บอก
แต่อ๋อหมายถึงว่าเอานี่ไปผัดแล้วเหรอไม่ต้องใส่น้ำมันเหรอคะ
ไม่ต้องอ่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆมันแตะมัน
ผัดจนน้ำมันมันออก อ๋อผัดเฉพาะมัน
โอ้โหคนคนที่ทำไอ้เนี่ยกับสลักไม่มาว่ะ
ตามด้วยมันกุ้ง
ดูดินะ
ไม่ยาก
เหรอ
มันก็ติดไฟ
เดี๋ยวเราไปกุ้งเออใส่นี้ใบมะกรูด
เดือดอีกครับใส่ผักชีปิดไฟ
เสร็จแล้วใส่เลย
มะนาว
เห็นความสวย
ได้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 ค่ะ
แต่ว่า
ไม่เหม็นเยอะอะ
ใส่ชามตกแต่งยอดผักชี
ใช่ ไม่กะเพรา ตัวแต่งคือกะเพรา
อ่าเสร็จเรียบร้อยของภาคเช้าทำเสร็จ.